เอาให้เกิดมาท็อปิกค,คูพิเศษแล้อะท็อปิกคู้พิเศษท็อปิกที่ว่าแท็กมึงถ่ายรูปคู่ใครก็คนนั้นก็ต้อง,องมีอันมีอันต้องล่าสุดสเจอคดีมีมัมใหม่แล้วนะอีกแล้วอ่ะพระทิ้นเหนือพระ,ะทิ้นเหนือ<ะ>นี่ล่าสุดเห็นอาจารย์ตินโพสไหมบอกว่าแม้มี พระหลายองค์เลยนะครับเหมือนจะรู้ตัวพยายามจะแบบทาลายหลักฐานหวังว่าทางอะไรอะ่ะคงจะไม่ช่วยกันปกปิดหลักฐานนะครับอะไรเงี้ยเดี๋ยนะหาดิของอาจารย์ตรินอาจารย์ปรินนะนะแล้ววันนี้ผมไปเจออาจารย์อาจารย์อาจารย์ที่เกี่ยวกับเรื่องนี้เลยพี่เือง<ะ>เหรอ,อทำไมเขาเขามีความรับเยอะเหนั้นจริงเหรอเออเขาบอกผมเลยว่าว่า ใครจะโดนเป็นลายต่อไปใครแบบว่าจะเข้าไม่เข้าเข้าไม่เข้าจริงเหรอเออแล้วมีอาจารย์อาจารย์ที่เราเคยพูดในในบนเครื่องอะ่ะอันนั้นก็ต่อแววเหมือนกันอืมแล้วที่คนเปิดในภาคเหนือเนี่ยถ้าเขาเปิดมานะพี่เกลอวัรนวันพูดหลือลบุลนเล็กน้อยเลยนะเฮ้ย <Hey. S 1> เออจริงไม่นะไม่นะ เชื่อว่าหลายคนมีในใจนะจริงๆถ้ามึงพูดแบบนี้กูก็มีในใจนะแท็กกูก็มีในใจนะแต่แต่ที่เป็นรายเยอะไม่ใช่เหรอคนนั้นเขาไม่มีตังค์ผมผมเสริมมาแล้วคนนั้นเขาเขาไม่มีตังค์เขามีแต่พื้นที่อ๋อเหรอกูก็มีแต่มีอีกมีอีกที่แบบมีแบบล้นล้นที่แบบล้นเลยแล้วไม่รู้ไปใช้อะไรคือแบบมีเยอะมากอะ ืมเดี๋ยวเดี๋ยวส่งในในไหนมามึงเอาอีกแล้วมึงเอาอีกแล้วมึงเอาอีกแล้วไอ้ชักนี่นี่มันมันมันค้างแล้วแสดงว่ามันกำลังพิมพ์อยู่ทุกคนกำลังพิมพ์มันส่งคำใบ้มาแล้ว คือช่วงนี้ยผู้วิเศษเยอะมากอย่งี้นะแล้วเป็นเหมือนช่วงที่แบบเออเช็คบินผู้วิเศษนะทุกคนนะฮะเล่าเรื่องแม่ดาราหลอกลงงธนทเข้าวกล่องหน่อยเฮ้มีหรอมีหรอเดี๋ยวนะฮะเดี๋ยวหาให้นะครับพูดจริงไหมอ่ะคนนั้นจริงไหมอ้นี้เขาอ่ะคนเนี้ยอ่ะคนเนี้ยอ่ะผมผมพูดเลยอ่ะ บอกเลยดังนะดังทุกคนรู้จักแน่นอนแน่นอนแน่นอนอันนี้นะถ้าถ้าเปิดคนนี้นะถ้าเปิดคนนี้นะจ้ะฮือฮาฮือฮาฮือฮาเลยเพราะว่าคนในวงการบันเทิงก็ไปกราบหลายคนถูกซึ่งหนึ่งในนั้นคือเกียรติกิติก็เคยกราบมาแล้วหรอ อันนี้อันนี้อันนี้เขาแค่คนแรกนะคนบนหัวนะคนข้างบนนะแค่แค่สันนิษฐานไว้เฉยแค่สันนิษฐานไว้เฉยแค่สันนิษฐานแต่ท่านก็แค่อยู่ในสันนิษฐานก็ยังไม่ได้แปลว่าท่านมีความผิดนะใช่ใช่แค่แค่สันนิษฐานไว้เฉยอืนั่นแหละเอออ้าวอ้าวต้องต้องอุ้ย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 อุอดไม่บอุนยอุ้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 ยยอุไยอ่ะ้ยอ แค่สงสัยว่าท่านมีเงินเก็บเยอะแค่นี้เหรอก็คือเหมือนหลายหลายอย่างอะพี่หลายหลายอย่างใช้คําว่าหลายอย่างติด<ส> <จ world S 2> แปลกแปลกใช่ไหมหลายหลาย,ลายอย่างหลายไม่เอานื้เอานืน้นส่วนหนึ่งคือจริงๆแล้วพระพิสุกก็สะสมเงินไม่ได้ใช่ไหม hmm? ถ้าเป็นพระเป็นสมณะไมถถ่ถ้าสมติถ้าสมมติคืออย่างนี้พี่เวลาผมไปทําบุญเนี่ย ผมจะขอบุญงนี้พี่เหมือนที่เขาบอกอะ่ะเหมือนเหมือนที่พี่เว็บบอกอะ่ะอันเนี้ยให้วัดนะอออันเนี้ยผมให้ท่านนะอ,อ,อ่ะคือให้ให้ใช้ส่วนตัวอันนี้เงินบุญเพราะยังไงผมพูดเลยว่ายังไงพระหรือใครมันก็ต้องมีใช้ส่วนตัวกันบ้างเอาตรงตรงถก็ต,ต้องมีก็ต้องมีค่านู่นค่านี่ไม่ต้องมีเอาเอาเอาตามหลักจริงๆคือท่านเนี่ยเก็บเงินไม่ได้ต้องเก็บไปที่วายาวัชกรใช่ไหมอืมพนเกงาเรียกว่างั้นไงอืม วัยวัยยาและวัชกรก็คือเหมือนคนสนิทอ่ะพูดง่ายๆคือคนสนิทเาม่ได้ก็คือเก็บเงินไว้กับกับคนสนิทก็คือเฮ้ท่านสะสมไม่ได้ก็เผื่อเป็นแบบว่าเผื่อบางทีท่านต้องการอะไรก็คือเป็นโยมอุปถากเนี่ยก็สามารถขอได้ถูกไหมถูกเฉพาะโยมอุปถากเนี่ยพระสามารถขอได้ก็บอกว่าเออต้องการสิ่งนี้ต้องการสิ่งนี้ก็คือลูกศิษย์ลูกหาที่เคารพรักนะพระ รูปใดรูปหนึ่งแล้วกลัวว่าท่านน่ะจะแบบเฮ้ยเกิดท่านต้องการอะไรแล้วเราไม่อยู่ทายัางไงเอาเงินฝากไว้ยาววัชกรไห้เขาบอกพราเดี๋ยวนี้อบอกาาสามารถบอกไว้ยาววัชกรได้ไไไมันก็ต้องมีมันก็ต้องมีบ้างเผื่อไปทําหน้าทุนทําหน้าที่ไปนู่นไปนี่ไอพี่เออแล้วแล้วถ้าเกิดว่าพอแบบถ้าพอพอแบบบางทีเนี่ยพอเก็บไว้เยอะๆะมันก็จะก็จะเริ่มเป็นที่แคลงใจสงสัยใช่ไหมล่ะถูกต้องถูกต้องถูกต้อง อันนี้ที่เขาจะสงสัยแล้วก็ผู้พิเศษอีกหลายหายคนตอนเนี้ยไม่ว่าจะเป็นบิกกนบ๊กเกียนบิ๊กเกียนบิ๊กเกียนน่ารักมากผมชอบเอาผมไปแซวบิ๊กเกียนจริงเหรอเออบิ๊กเกียนเป็นคนที่แบบมีอะไรอ่าแฮร์รีรันยูอีกแล้วโดดดีแล้วเป็นคนที่น่ารักมากเราแซวก,กันไปแลก็มึงก็ถ่ายรูปก,กับใครก็เป็นเรื่องทั้งนั้นเลยอ่ะ <c oughs> เนี่ยแล้วทุกวันนี้เชื่อไหมพอถ่ายที่เราโพสต์รูปกันเนี่ยทุกคนบอกว่าอย่าถ่ายกับแท็กอย่าแฮร์รี่บอกอ๋อไม่เป็นไรครับถ้าตมามใดมีสามคนขึ้นไปถือว่่่่าเคคไมแตนที เป็นข่าวที่พี่เกียรนลงเนี่ยผมเคยอยากจะไปลองของเขาด้วยนะอยากจะไปหาเขาด้วยนะจริงเหรอมึงอยากอีกแล้วมึงนิสายลองของเลยไอที่ไปเนี่ยไม่ใช่อยากอยากไปลองของอย่างเดียวเลยอยากรู้ไงพี่อยากรู้อยากใส่ใจว่าของจริงหรือเปล่าอืแต่ว่าถามว่าผู้มีพิเศษอะไรอย่างเงี้ยวันนี้ผมได้ไปคุยสัมภาษณ์อาจารย์เนี่ยสมัยก่อนก็มีจริงนะพระพุทธเจ้า,าก็เคยสอนไว้ว่าผู้พิเศษอะไรมันมีจริงจพี่ เออมันมีจริงๆไม่ก็ถ้าตามพระไตรปิฎกผู้เจ้ามันก็บอกอยู่แล้วว่าไม่ให้แสดงปฏิหารใช่แต่ถามว่ามันมีไหมมันมีจริงๆอืมอืมก็เชื่อก็เชื่อผมเขาก็ไม่ได้ผมก็ไม่เถียงเรื่องนี้นะใช่แต่เพียงแค่ว่าพอมาในสายคือด้วยความที่เชื่อว่ามีจริงอ่ะแต่ว่าในเมื่อตัดใดที่มันยังพิสูจน์ไม่ได้มันจะสร้างความคลุมเครือไงอืมคือหมายว่าพอมันมีความคลุมเครือเนี้ยมันก็จะมีคนหาผลประโยชน์ใจไหมครับหาผลประโยชน์กับสิ่งนี้ ซึ่งบางครั้งเนี่ยจิตใจเราพอเรามันหวั่นไหวอ่ะมันก็จะง่ายต่อการที่จะไปทางอิทธิพิปฏิหารอ่ะซึ่งบางทีมันพิสูจน์ไม่ได้หรอกว่าจริงหรือไม่จรงิงนะพระพุทธเจ้าท่านหนึ่งบอกว่าไม่ให้พระแสดงไงเพราะว่าสุดท้ายแล้ว่ใจคนน่ะก็จะไปทางสิ่งนี้สุดท้ายลงลืมสิ่งที่สําคัญที่สุดเลยก็คือธรรมะของพระพุทธเจ้าแล้ววันนี้ผมก็ถามว่าอย่างนี้ผมก็เป็นผู้พิเศษได้ใช่ไหมถ้าสมมติว่าผมเนี่ยไปเรียนจิตวิทยา ไปเรียนจิตวิทยาแล้วเวลาคนเข้ามาเนี่ยงั้นผมก็พูดได้ว่าอ่ะผมว่าเป็นพี่เกลือผมไายพี่เกลืออ่ะคนทายปกติทั่วไปทุกคนสิ่งที่อยากจะถามคือหนึ่งจะรวยไหมจะเนี่เเรื่องเงินเรื่องทองจะรวยไหมสองเรื่องการงานการงานหน้าที่จะได้ไหมจะได้ยึดเดินตำแหน่งไหมสามเรื่องความรักความรักของฉันเป็นยังไงความรักของฉันจะเกิดอะไรขึ้นฉันจะมีมือที่สามไหมฉันจะมีอะไรไหม สี่สุขภาพถูกต้องไม่พี่เกลือถูกว่าฉันจะเป็นอะไรคือวันนี้ห้าอาจจะเป็นเรื่องของอะอนาคตถ้าสมมติผมทายพี่เกลือถูกอะไรสักอย่างเนี่ยแม่นพี่เกลือเชื่อไหมล่ะแม่ไม่ต้องไม่ต้องมึงแท็กทุกวันนี้ตัวอย่างมันนี้เห็นมันก็จะมีหมอคนหนึ่งใช่ไหมล่ะใช่ที่ทายทุกเหตุการณ์สำคัญเลยอ่ะใช่ไหมล่ะถ้าอย่างมาตรงพี่เกลือหรือตรงใครคนนึงอะเออเออใช่เออว่า เอ้ยเอาเราเนี้ยความเชื่อมันก็เออว่าแม่งใช่ว่ะเออกูเนี่ยตามหมอดูคนหนึ่งมันเคยเห็นเขาทายยิกยิกยิ๊กเลยอ่ะทายทายสิบทายสิบผิดแปดเนี่ยถูกสองทุกคนบอกแม่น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 ิแล้วก็ชอบเอาไปออกรายการไปคุยแม่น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 หาอะไรทายสิบผิดแปดแต่ช่วงนี้ก็เงียบนะก็อาจจะเงียบอะอาจจะอาจจะรู้ตัวอาจจะรู้ตัว จะรู้ตัวหรือว่าแอบมองอยู่นะจ๊ะอาจจะรออจะรวังนะช่วงเนี้ยใช่แต่เราต้องยอ,อย่าลืมอันนี้นะที่อาจารย์อาจารย์เอหลอเอเอออกมาเนี่ยอย่างน้อยเขาก็ใจถึงนะเอ,อ,อามอบตัวไงกย่าง้เขาก็ใจถึงนะอ่ะเขาพูดมีมีหลายคนบอกว่านเนี่ยใครโดนเปิดก่อนนะอาจารย์อะไรนะอาจารย์อาจารย์เจนเจนอาจารย์เชียงอาจารย์เชียงที่ยังไม่ได้สองคนน่ะ เปิดโดนเปิดก่อนแต่ยังไม่มาออกนะแต่แ<อ>ว่าอาจารย์อาจารย์เอเนี่ยเอเนี่ยเขาออกก่อนก็ว่าเอาอย่างน้อยเขาโอเคอะดังตอบผมแรก,กยังโอเคใช่แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นยังคงบอกเนะี่ยครับมาบอกก่อนนะเสมอว่าทุกคนที่พูดถึงในตัาบใดที่ยังไม่มการตัดสินจากสารถือว่าเขาก็ยังบริสุทธิ์อยู่นะครับอย,อยู่ยังบริสุทธิ์อยู่แต่ว่าเหมือนว่าอาทิตย์หน้าเนี่ยถ้าถ้าคนที่ผมไปสัมภาษณ์หรืออาจารย์ที่ผมไปสัมภาษณ์ ไม่ผิดว่าเดี๋ยวอาทิตย์หน้าอาจจะออกมาพูดรายการพี่หนุ่มอ่านี่นี่นเดี๋ยวใจดู e de ว่าอาจารย์ตรินพต์ว่าอะไรนะครับในบ้านฟ้านะอาจารย์ตรีนบอกว่าพระบางรูปเริ่มไหวตัวทันอคล้ายจะหนีและทําลายหลักฐานาหวังว่าเจ้าหน้าที่ที่รับเรื่องไปแล้ว <hill S 2> จะไม่ทําให้สังคมผิดหวังครับแปลว่าแจ้งความแล้วแปลว่าเรียบร้อยแล้วเอาแล้วตอนนี้ผมบอกเลยว่าร้อนร้อนหนาวหนาวร้อนร้อนหนาวหนาว นะมันนะนะนะร้อนมันหนาวนะ <tr ich> ก็คือเป็นช่วงเวลาที่อา่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะจีวรวรนะวอ้อนอ่ะจีวรไหมตอนเนี้ยก็ออยังคงบอกรู้สึกดีนะก็มีอย่างนี้แหละคืออย่าเพิ่งอย่าเพิ่งไปรู้สึกผิดหวังหลายคนบอกโอ้ผิดหวังกับพระพุทธศาสนาอะไรเงี้ยไม่เห็นต้องผิดหวังเลยครับเพราะว่าสุดท้ายแนละ้วมีมาทุกยุคทุกสมัยแหละแต่ว่าธรรมะก็ยังคงเป็นธรรมะที่สูงค่าอยู่ดีอ่ะ ถูก,อถกไอมไม่มีใครทําให้พระตรายพระรตรายแปดเบื้อนได้หรอกก็มีแค่ตัวเขาเองนะพระพระเนี่ยไม่ไม่แปลว่าทุกรูปจะท่านจะต้องแบบโอ้ดีหมดเพราะว่าพระเองก็ถือว่าเป็นนักศึกษาถูกไหมเรียนรู้เรื่องธรรมะ<ช>มฉะนั้นมันก็มีเด็กที่ได้ท็อปห้องก็คือได้นอนพระอรหันไงถูกไหมแล้วก็มีเด็กสอบตกอะแล้วก็ต้องมีบ้างมมืกอต้องมีบ้างก็เป็นธรรมดาก็เป็นธรรมดานะครับ แล้วก็อย่าอย่าแบบฟังพี่กิกพูดก็ถูกต้องมากว่าอย่าไปสะใจอย่าไปแบบว่าเออโดนนั่นอะไรเงี้ยบาปไปอยู่ที่เรานะใช่โห oh, oh, นาะบาปอยู่แล้วแต่เราเราจะบาปไปด้วยไหมแค่นั้นเองใช่แล้ววันนี้ผมก็ถามว่าอ,อ oh. ทุกคนเนี่ยชอบชอบเวลาเจอใครที่ชอบคืชอชอบอะไรชอบชอบคนที่พูดพูดแบบหวานหวานคนที่ชอบพูด สุขุมคนที่ดูดีคนที่อะไรนี่เคยสังเกตปะคนพวกนี้จะพูดเก่งพูดเก่งพูดดีโน้มน้าวเก่งแต่เวลาเจอใครที่แบบ่าเหล่าอย่างสมมติอาจารย์เบียร์มังเนี่ยมันจะเริ่มไม่มันจะเริ่มไม่ชินอ่าเออมันจะเริ่มแบบเฮ้ยอะไรวะเฮ้ยยังไงวะมันไม่ถูกกับจริตที่เราคาดหวังไว้อ่านั่นแหละเฮ้ยทำไมหยาบคายจังอ่ะอย่างเงี้ยไม่เชื่อหรอกอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยมันจะมีมาอย่างเงี้ย ืมแต่แต่ว่าอาจารย์เบร์ก็สนุกอาจารย์เบร์สนุกอืมถ้าวันไหนไม่โดนด่ามมนมีความสุขนี่ไงหลายคนบอกคาหวานมันลื่นหูนะจ๊ะคำหวานมันลื่น,นหูแต่ถ้าแบบเป็นไม้ผ่าเป็นไม้ผ่าฟากเป็นอะไรมาไม่ชอบอมมเมื่อบ,บางคนไม่ชอบไงบางคนค่ย,ยึดติดก,กับอะไรเดิมๆเงี้ยมันก็แล้วแต่คนมันก็แล้วแต่คนมันก็คือคือคือแน่นอนแหละไม่มีใครชอบคนพูดแบบมาด่ามาอะไรอย่างนี้หรอกแต่ว่า แต่แต่ยุคนี้ก็ไม่แน่นะคนก็ชอบนะชอบชอบอย่างผมเนี่ยคนไหนต้องโดนยันคนก็ชอบนะวันแบบเวลาเขาไลฟ์ติ๊กต็อกเนี่ยชอบชอบแบบไอควรเขาแบบเออกระโถนนี่ฝากดวงได้ไหมครับว่ะอาจารย์เบียร์เป็นรุ่นน้องมหาอะไรกูนะใช่บางบางครั้งก็ถามว่าเอ้นี่อาจารย์เบียร์หรือไซตามะเหมือนไซตามะบันทังแมนชอบชอบแซวแกโดนแล้วมีความสุขอืมอืมนะเนี่ยอะไรคนบอกพัสดีๆไม่โชว์ตัวเขาเยอะจริงครับจริงครับ พระที่เป็นแบบอือเปฏิปันโนเนาะท่านก็แบบปฏิบัติดีปฏิบัติชอบคือคือพระเนี่ยท่านจะมีมีพระเมืองพระป่าเนาะใช่ไหมพระเมืองพระฟังอ่านหนังสือหลวงพ่อหนังสือเองดมาเรื่องหนึ่งดีมากเลยท่านบอกว่าไม่ได้หมายความว่าเป็นพระป่าจะเก่งกว่าพระเมืองนะเพราะเอาจริงๆแล้วพระเมืองอ่ะลาบากกว่านะเพราะว่าสิ่งยั่วยุเยอะมากใท่านต้องมีจิตใจที่เด็ดเดี่ยวมากกว่าอยู่ป่านะพระหลายรูปอยู่ป่า ดีเลยเพราะมาอยู่เมืองปั๊บไปเลยเหมือน <ปะ S 1> กันที่นีกเลยใช่ฉะนั้นบางครูบาอาจารย์บางท่านก็จะแบบดูลูกศิษย์ว่าคนเนี้ยแบบว่าอย่างอย่างหลวงพอ่อฤษีลิงดำอ่ะก็จะแบบท่านก็จะแบบมีเพื่อนเพื่อนร่วมเป็นลิงขาวลิงป่าอะไรสักอย่าง<ม>ใช่ไหม,มก็คืออหลวงพ่อปานที่เป็นเป็น,เป,นเป็นครูอัดพราจารย์ท่านเนี่ยก็จะบอกเลยว่าสองคนต้องาอยู่ป่าส่วนหลวงพ่อฤษีลิงดำอ่ะท่านต้องอยู่ในเมืองอย่างเงี้ย พระเมืองก็มีหน้าที่เผยแร่ศาสนาเทพอะไรเงี้ยเผยแพร่ธรรมไม้กับผู้คนพับป่าไปฝึกตนเพื่อให้บรรลุให้สําเร็จให้ได้อะไรอย่างเงี้ยอืมอันนี้ก็เรื่องพระเนาะแล้วแต่ใครใครตฤทิตใครชอบใครชอบมันแล้วกันอืมอืมตฤทิใครชอบใครชอบมันแล้วกันเขาบอกเขาสอนเขาเคยสอนว่าความหิวเป็นอาพาธฉะนั้นกินข้าวตอนเย็นได้เลือกตามเลยสิกพีก่อน ไม่แต่จริงๆถ้าจาเป็นต้องทานยาท่านทานได้นะครับแต่ว่าถ้าแต่แต่ถ้า,ถาครูบาอาจารย์าท่านก็ไม่ทานท่านก็ยอมอืมเพียงผมอะมีตรงอบับตอนเช้าอ่ะอืมสมัยบวชผมพลิ้วยรู้ไหมว่ากว่าผมจะบวชเนี่ยผมต้องอยู่เป็นผมผ้าขาวเจ็ดวันคืออ่าใช่เอ้ยแต่ก่อนยุคนั้นเป็นอย่างนั้นเพราะว่าต้อง <7 S 1> ต้องวสวดให้ได้นะสวดไม่ได้ไม่บวชนะเจ็ดวันก็คือตื่นตีห้าเช้า กินข้าวกินข้าวเสร็จแล้วเที่ยงเท,ที่ยงเสร็จแล้วก็หลังจากเที่ยงห้ามกินอะไรเลยเออแล้วก็ปฏิบัติยกหนอย่างหนอเหยียบหนอรู้สึกหนอกินหนอคิดหนอเดินหนอผมจําได้สายปฏิบัติกูกูจําได้เลยตอนกูบวชเว้ยแล้วกูก็ไม่ได้รู้แบบว่าเอออะไรเงี้ยแล้วแล้ว,แล,วแล้วพี่ญาติก็แบบบวชมาก่อนไงถวายอะไรรอเปล่าเม็ดกวยจี้เว้ยฉันได้ผมบวชมาแล้ว ขันได้เราก็นั่งแทะกันสนุกเลยอ่ะเออบายยนั่นแทะอ๋อฉันได้แล้วโอเคโอเคสักพักพักที่เป็นครูประชามาเอ้าทําอะไรกันนะครูบาเอ้าเรียบร้อยญาติโยมบอกฉันได้ไปเลยปงอาบัตรเขาห้ามฉันวิการโัปยนาโอ้ยเขินเลยเขินเลยผมทำได้เอนี้บอกเลยเล่าชวนฟังแล้วตอนอาทิตย์แรกตอนที่แบบเป็นบวชนะพี่หิวเออบางครั้งแบบบางครั้งเราก็เอาตรงๆก็ ไอ้หนูไปซื้อบิ๊กไบค์ให้ให้หนูมึงเนี่ยนะเออบงอาบัตทีว่าแต่หลังจากนั้นเนี่ยเราเริ่มตัดได้พี่เรากั้นใจได้แล้วหลังจากนั้นเราก็ไม่กินพี่อมรมก็ไม่กินเราก็ไม่กินเลยค้นพบอย่างตอนบวชเว้ยตอนแรกคิดว่าอ๋อคนจะต้องกินเยอะๆเพื่อจะแบบ <c oughs> ไม่ต้องหิวต่อยกินเยอะอยังไงอ่ะถ้าเราชินกับการกินเยียนมันเองก็จะหิวแล้วก็หิว้วต่อยกินไปแบบแล้วแล้วแล้วก็เหมือนเป็นกุศโลบายนะคือ ให้มันไปหิวช่วงระยะเวลานะเพื่อให้ให้รู้ว่าความหิวเป็นยังไงแล้วตอบตัวให้ได้ใช่แต่อย่างน้อยโชคดีมีไมโลมีคนถามู้มะเขือสวยไหมครับพี่แท็กสวยสวยมากสวยมุมมากผมเชื่อว่าถ้าสงครามสงบและเปิดเป็นแหล่งท่องเที่ยวผมอยากจะแนะนําให้ทุกคนไปสักครั้งหนึ่งในชีวิตสวยจริงๆแล้วจังหวัดเราไปนะมันเป็น้าที่ตกดินแล้วแสงส่องลงมาดูดิสวยมากสวยแบบสวยเลยสวยแบบสวยเยสวยไงเฮ้ยระวังนะเว้ย อย่าให้เขาเห็นบ้านฟ้านะโดนแบรนด์นะไม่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 เห็นไม่เห็นไม่เห็นเนยสวยมากเอาแค่รูปมาเอ้ยเอาแค่รูปมาเออรูปเอาแค่รูปเน,น้นแค่รูปพี่ผมแค่รูปสวยอืมีความสุขสวยจริงสวยจริงสวยมากถ้าถ้าถ้าสมมติว่าทุกอย่างเรียบร้อยแล้วแบบว่าเอาเทคอนกรีตเทะอะไรให้เรียบร้อยแล้วเขาเคลียร์ทุนเคลียร์รได้ไดน่าจะขึ้นง่ายขึ้นจะเป็นการวิ่งเทลที่สนุกมากไม่แต่เอาตรงตรงไอ้ตอนเราไปเรา ไปเกือบสามสิบนาทีครึ่งชั่วโมงม่จากตีนตีนตีนโภูมะเขือใช่ป่ะครึ่งชั่วโมงป่ะโอ้คึ่งชั่วโมงอ่ะเป็นแต่เป็นครึ่งชั่วโมงที่สาหัสมากเลยนะทั้งที่ระยะทางมันไม่ไกลมากเลยนะัะจริงๆแล้วเนี่ยเอออยู่ท่นอ่ะแต่จริงๆแล้วถ้าเกิดว่าเขาลาดเทถนนเสร็จอ่ะปเดียวว่าประมาณสิบนาทีปั๊บเดียวขึ้นไปถึงเดียวเลยปั๊บเดียว,ยยวโหโหนั่งอย่างเงี้ยทุกคนเงีเ<อ>้ยแล้วในรถก็มีน้ําแบบไม่ได้รถทหาร,ราเลยเขาโกรถทหารนะ เขาบอกหน้าหนาวคงมีทะเลหมอกใช่ครับผมว่าน่าหนาวสวยสวยมากบอกเลยท่าวิ่งแถวหน้าหนาวจะสวยมากอืเห็นพี่แกล่าโพสต์วิวโพล้วิวสวยมากจริงครับวิวสวยจริงครับสวยของจริงสวยกว่าในรูปอีกใช่อันนี้ที่โพสต์ไปคือรูปไม่ได้แต่งเลยนะอืมอันนี้ไม่ก่ไยแล้วโพสต์เลยไม่ได้แต่งภาพอะไรเลยอ่ะเรื่องเอ่ภูมะเขือไปแล้วเรื่องพระไปแล้วอืเรื่องเนปาลอีกเรื่องนึงอ่ะแถมโอ้โหเจนซัทนะอย่าดูถูกเจนซัทนะ ไม่เอาเดี๋ยวเดี๋ยวพูดอย่างนี้ก่อนเดี๋ยวดราม่าไม่เห็นด้วยกับความรุนแรงไม่เห็นด้วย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 กับความรุนแรงการข่าอันนี้โหดไปอันนี้โหดไปการระดับทำลายผู้คนไม่สนับสนุนให้มีการยุยงว่าเฮ้ยประเทศของเราคนต้องกามีไม่เอาไม่คุยเรื่องนั้นไม่คุยเรื่องนั้นนะครับแต่แต่ผมเข้าใจว่ามันถึงจุดสูงสุดจริงๆละมันสจะทนของประชาชนเขาจะทนแล้วนะคอืมมันเกิดขันความรู้สึกว่ามัน เหลื่อมล้าเหลื่อมล้าใช่ไหมเหลื่อลมล<ว>้มมากสูงมากคือเหมือนเเหมือนไอ้เหม็นอ่าอะไรอย่างนั้นอะไรอย่างนั้นแล้วสุดท้ายเขาคนวัยรุ่นทนไม่ไหวใช่ไหมใช่เพราะว่ามันมีช่วงนึงที่มันเป็นติดแฮชแท็กกันว่าเป็นอะไรอ่ะเนปาลเนปาลคิสใช่ไหมไม่คืออยากจะบอกว่าสมัยก่อนพี่อุยอันนั้นสมัยผมถ่ายละครพี่ผมไปถ่ายช่วงนั้นพอดีผมจําได้ผมถ่ายละครเรื่องทั้งหนึ่งเมื่อเราลักกันไปถ่ายในปานและในปานช่วงนั้นมีประท้วงเกี่ยวกับไม่เอากษัตริย์ ผมจาได้เขาไล่กษัตริย์ไปแล้วตอนนี้ไม่มีกษัตริย์ไม่ช่วงช่วงที่ผมถ่ายคุณประมาณย้อนไปประมาณสิบยี่สิบปีพี่ช่วงนั้นอยู่ตัวฟิวดีเลยใช่อยู่นู่นโอ้โหนัห้นก็หนักอันนั้นก็หนัก,นนนก,นกไม่เขาคิดว่าหนึ่งการไม่มีกษัตริย์แล้วเนี่ยมันจะอะไรอะไรม,ะมันจะดีขึ้นเปิดท้ายแล้วสิบปีต่อมาเขาได้เรียนรู้เลยว่ามันไม่ได้มีดีขึ้นมันมีแต่ความทันที่มันเยอะขึ้นและนี่ก็เหมือนว่ามีกระแสขึ้นมาในเนปานว่าอยากจะฟื้นฟูระบบกษัตริย์ก็เนี่ยกษัตริย์กลับไปแล้วนะ ประชาชนเราต้อนรับเลยใช่แล้วก็แบบแล้วผมเห็นแบบเวลาคนเนปาลเนี่ยเห็นทหารแล้วเฮตกมือเันาีมันมีนมเฮแล้วตกมือมอนเหมือนอ่ะมาแล้วมาช่วยกันสักทีคือมันคงสุดทนจริงๆอ่ะกับพวกนักการเมืองเนปาลที่แบบใช้ชีวิตรหรูอยู่สบายอย่างเงี้ยแล้วประชาชนแบบเดือดร้อนแล้วประชาชนแบบไม่มีอะไรจะทานอ,ะอ่ะตรงๆแน่นอนแน่นอนต้องบสุดแล้วล่ะมันคงสุดแล้วคือแบบอ่ะมนกูไม่ไหวแล้วกูก็ต้องหัวแล้วล่ะอย่างเงี้ย คือเอางี้เดี๋ยวเราเพิ่งเรียนมาเรื่องของทฤษฎีความขัดแย้งทางสิทธวิทยานะถ้าคิดในหลักโครงสร้างจิทิยาของของสังคมเนี่ยมันจะเกิดการต่อสู้ที่ชนชนชั้นล่างกับชนชั้นบนเนาะอย่างเงี้ยอันอันนี้ผมไม่ได้ดูถูกนะครับมันเป็นมันเป็นสั์ในในการเรียนเนาะเขาก็จะบอกว่าชนชั้นบนมักจะถูกล้มล้างโดยชนชั้นล่างเสมอแล้วเมื่อล้มล้างขึ้นมาแล้วชนชั้นล่างจะกลับไปขึ้นไปชั้นบนเนี้ยก็จะโดนชนชั้นล่าง ในเจนต่อมาล้มล้างกลับขึ้นไปอีก<ช>เป็นกระจักอย่างนี้ไม่มีที่สิ้นสุดอืใช่มันจะเป็นนิสตติตในคลิปเห็นเขาเอาเงินออกมาจากบ้านนักการเมืองเยอะมาก<ช>ยังไม่พอครับในคลิปผมเห็นเขาเผาเขาเข้าไปขโมยของกันด้วยคือโอ้โหแ,แบบคือรู้เลยว่าพอบ้านเมืองมันคอนโทรลอะไรไม่ได้ทั้งนั้นแล้วเนี่ยมัน,นมันไม่มีเกฎหมายอะเอาล่ะใช่เหมือนวันล้างโลกอ่ะเออ เหมือนวันลังโลกเลยเนปาลตกใจล่าสุดเห็นคลิปที่เขาเข้าโชว์รูมไหมเออเห็นคุกกระจกปั๊บคว้ากุญแจใช่เหมือนวันลังโลกเลยอะมาเกดอนเลยเอออย่างนั้นเลยแล้วเราแบบแล้วก็ที่พี่เกลือแชร์รูปที่เหมือนแบบเป็นเหมือนสสหรือนายกอะไรที่แบบโดนไล่ตรง้โหตรงน้ำคุมไม่แล้วใจขาดตุยตรงนั้นเลยก็ใช่บางคนโดนเผาเถอะ โห oh, เป็นเรื่องเป็นราวบางคนต้องแบบโรยตัวแบบฮอลิคอปเตอร์ขึ้นไปแบบหนีเน่หนีแบบหัวซุ้หัวทุนอะเออเออเป็นหูวเป็นหมาอย่างงี้ดิว่ะไม่แล้วจังหวะแขวนขึ้นสลิงไปเหมือนหนังซอมบี้ไหมที่แบบซอมบี้ยังีซอมบี้อะเออขึ้นสลิงไปอะ่ะอืมโหจริงนี่ยทุกคนบอกบอลซี่เออใช่เหมือนในโปสเตอร์บอลซีเลยอะอือหึ แต่เป็นเรื่องจริงนะทุกคนมันเกิดขึ้นได้นะใช่คือพอมนุษย์มีความแบบพวกที่มัวนี่ไม่ใช่จันทีก็มีนะผมเชื่อครับใช่ครับไม่มีโอ้คนคนแล้วแบบพวกแบบนักทงักโทษหลุดกันมาเต็มเลยพี่ใช่ใช่โอ้แล้วก็เกินเกินไปอย่าอย่าให้เกิดเกิดอย่างนี้บ้านเราเลยไม่เอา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 แต่หลายคนแบบเห็นแล้วแบบอยากจะนุ่จะเย็นเย็นแต่บางครั้งเอาตรงๆนะบางครั้งเราก็แอบมีคิดนะสักทีไหม ถ้าแบบบ้านมึงแบบรักกันมึงได้ไม่ได้ไม่ได้เราต้องคิดแต่มัน<ม>ไม่ได้แต่มันไม่ได้จริงแค่ได้แต่คิดแต่ยังสงสัยแท็กมีคนถ<อ>ามว่าเคยพี่ได้คุยกับลบพ,พิเศษไหมครับผมคุยกับทุกลบอะครับอยากคุยกั่คนไหนไอ้ที่เราไปข้างบนน่ะนั่นคืนหน่วยนะพี่เกลือนั่นลบพิเศษใช่ที่ผมยาวๆที่อะไรเงี้ยอ๋อเหรอเออที่พวกนั้นคือพิเศษหมดเลยนะ อ๋อเหรอที่เห็นเลงที่เห็นวอที่เห็นใส่ผมยาวๆไม่ได้ตัดใช่หมดเลยเหน่วยพิเศษหน่วยพิเศษแล้วเป็นคนที่อยู่สามวันแล้วก็ลงไปสามวันนี้ไม่หลับไม่นอนนะพี่นั่งอยู่ตรงนั้นนั่งเั้าดูตรงนั้นเฝ้าเฝ้าเลยไอ้คนเลงก็เลงไปไอ้คนเฝ้าก็เฝ้าไปเสามวันผัดเปลี่ยนฝันวันผัดเปลี่ยนอืมแล้วก็ลงมาใช่เอออันแหละ มัน <S <S 1> <S 1> เดี๋ยวเดี๋ยวมีไปอีกไม่ต้องห่วงพี่เกลือ <S <S พี่ได้ไปสัมภาษณ์คนที่ตะโกนกูลูกหลานพนะระนเรศวรไหมอันนั้นคุณลุงป่ะครับใช่ไหมคุณลุงที่ตะโกนกูลูกหลานพระนเรศวรแล้วยิงปืนยิงยิงอ๋ออันนั้นต้องมเิน,นั้นไม่ใช่ไม่อันนั้นมันคลิปซ้มลบมั้งผมไม่แน่ใจไม่ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เหตุการณ์ไม่ไม่ใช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 ่สงครามนะวันนั้น